สวัสดีครับผมวันนี้นะครับรายการเรานะจะมารีวิวการ์ดยูกิกันนะฮะ มาดู วันนี้นะเราจะมารีวิวการ์ดนะครับยูกิกันนะครับผมนะวันนี้เราก่อนที่เราจะมารีวิวการ์ดยูกินะฮะเราต้องมีการ์ดนะครับผมจำนวน40ใบนะครับการ์ดยูกินะครับนี่ครับจำนวน40ใบการ์ดจริงการ์ดปลอมเราไม่สนนะแต่ต้องเป็นจำนวน40ใบเท่านั้นนะครับเพื่อใช้ทำการเล่นนะฮะถ้าเกิน40ใบเราจะปรับถึงว่าแพ้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะใบปลอมนะครับผมในการเล่นการ์ดยูกินะฮะคนอาจจะหาใบจริงยากหรือหาใบจริงง่ายนะยุคนี้ใบจริงไม่มีนะครับ นะนี่ฮะนี่คือของจริงนะครับ อันนี้ถามว่าไปเอามาจากไหนฮะแดกน้องมานะครับเล่นการ์ดเด้งอย่างเงี้ยเล่นแล้วงอแล้วบุ๊กเงี้ยแดกนะค้อนปุ๊บแดกหมดนะครับ ดูด้านหลังดูด้านหลังถ้ามันไม่งอนี่สวยมากเลยนะการ์ด บอกมันจะคล้ายคลึงไหมไม่คล้ายหรอกนะอันนี้มันจะเป็นร่อนแท้อันนี้จะเป็นของปลอมนะครับ ไม่เชื่อมาจับได้เลยไอ้ตรงนั้นมันจะไม่มีวอลมันชุบไอ้นี่จะมีชุบชุบชุบแสง สังเกตตรงแสงสินะฮะนี่ก็คือตัวอย่างการ์ดยูกินะครับและต่อมานะเรามารีวิวการ์ดวังกะนะฮะการ์ดวังกะจะเป็นอย่างนี้ นี่คือวังกะนะฮะการ์ดวังกะใช้จำนวน50ใบในการเล่นนะฮะ มันจะมีตั้งแต่เกรด0ยันเกรด0ยันเกรด3นะฮะอันนี้นะหน้าการ์ดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูนะ ชุบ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 นี่นะฮะ เราก็เห็นกันไปแล้วนะฮะระบบการ์ดทั้งสองการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปดีกว่ากันนะฮะช่วงนี้ก็ต้องขอจบคลิปนะฮะในเวลานี้ขอบคุณครับ